สวัสดีจ้า เราจะมาต่อในคลิปที่สองนะคะ พอเราได้ดอกนี้มาถึงนี้แล้วนะคะ ก็ขั้นด้วยโซ่สามนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วทำลงที่เดิม ห้าเอ็กซ์ นะคะ ห้า เอฟ สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราซีลงตรงนี้นะคะ ตรงโซ่สาม พอมาถึงตรงนี้เราจะขึ้นโซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วเราก็แทงลงจุดรวบตรงนี้นะคะ แล้วดึงขึ้นมานิดนึง แล้วล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เราก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำให้จุดจบเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางของแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม ทำให้เขามาอยู่จุดนี้นะคะ จะทำอย่างนี้เพราะเราจะเก็บไหมไปด้วยยังไงคะ นะ คนถักจะ คนถักจะต่อให้ดูเลยนะคะ ดอกแรกเราก็เสร็จสมบูรณ์เราก็ตัดไหมนะคะ ตรงนี้นะ แต่คนถักจะไม่ตัดไหมนะ เพราะว่าคนถักทำมาแล้ว คนถักจะต่อให้ดูนะคะ ต่อให้เพื่อนๆดูค่ะ ต่ออย่างนี้นะคะ จะลื้อออกต่อให้เพื่อนดูนะคะ ตรงนี้ เราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ ถักโซ่หนึ่งแล้วจับด้านหลังอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วแทงลงตรงกลางตรงนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เราก็พลิกกลับคืนมาถักตรงนี้นะคะ ห้า เอ็กซ์ ห้า เอฟ นะคะ สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าแล้วเราก็ซีลงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วถักโซ่สองนะคะ โซ่สองแล้วพลิกกลับมาเอาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วถักโซ่สองนะคะ พลิกกลับมาเอาตรงนี้นะคะ ถักโซ่สองพลิกกลับไปอีก เราจะเอาตรงนี้นะคะเก็บไหมไปด้วยนะคะ เราจะเก็บไหมไปด้วย เก็บไหมไปด้วยถักโซ่สอง เราพลิกกลับคืนมา สี่ตรงนี้นะคะ เราจะเก็บไหมไปด้วยนะคะ ทำ ห้าเอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ เก็บไหมไปด้วย สาม สี่ ห้า ถักโซ่หนึ่ง เวลาเราถักเสร็จเราจะได้ไม่มา ทำเก็บไหมนะคะเราต้องถักเก็บไปด้วยโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับมาทำ ห้า เอฟ ตรงนี้อีกนะคะ เห็นไหมเราจะเก็บไปด้วย สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าแล้วเราก็ สี่ลงตรงนี้ โซ่ โซ่สามนะคะ แล้วเราก็แทงลงจุดรวบตรงนี้นะคะ แล้วดึงขึ้นมา ให้เท่ากับ อย่างนี้นะคะ ให้เขามาอยู่จุดกลางแล้วเราก็ล็อก ด้วยโซ่หนึ่งแล้วตัดนะคะไม่ต้องตัดยาวนะคะเพราะเราจะได้ไม่เก็บมาก ประมาณนี้ค่ะ เราจะตัดอยู่ประมาณนี้นะคะเห็นไหม ก็เป็นอันต่อเสร็จแล้วนะคะดอกนี้ ทำไมปกติตรงนี้เขาจะทำโซ่ห้านะ แต่ของคนถักไม่เอาโซ่ห้านะโซ่ห้าแต่เฉพาะตรงนี้นะคะ มันจะได้ไม่ได้ห่างตรงนี้มากไงคะ ตรงนี้เขาจะไม่ห่างมากถ้าเราทำโซ่ห้า เขาก็จะห่างไปอีกมากนะคะ คนถักจะถักอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคนถักจะมาต่อดอกนี้ให้ดูอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ลายนี้ต่อเป็นเสื้อแล้วจะสวยมากนะคะ เขาเรียกลายดอกกุหลาบ นะคะ สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวดอกต่อไปเราจะมาถักตรงนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นดอกต่อดอกเป็นเสื้อให้ดูนะคะ เราจะทำแค่ดอกให้ดู ถ้าของใครรอบอก ใหญ่น้อย ถ้าเสื้อต่อดอกเราต้อง ถัก ให้รอบตัวของเราก่อนนะคะ ให้รอบตัวของเรา ไหนล่ะสายวัด สายวัดไปไหนเนาะ คนถักจะวัดได้ดูนะคะ ถ้ารอบอกเท่าไหร่ก็ต้องวัดอย่างนี้นะคะ นี่คือจุดรอบตัวนะคะ ยังไม่ได้รีดนะ จะอยู่ที่ สิบหกนะคะ สิบหกแล้ว ถ้าเรา รอบอกเท่าไหร่ก็ทบอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทบอย่างนี้ ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกดอกจะอยู่ที่ รอบอกสามสิบสองนะคะ หกดอก เราต้องทำประมาณสิบสี่ดอก เพราะว่าเราตัวใหญ่เนาะ ดอกหนึ่งจะอยู่ที่ วัดอย่างนี้ ดอกหนึ่งจะอยู่ที่ สองนิ้วครึ่ง ถ้าวัดอย่างนี้เขาจะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ถ้ารีดแล้วจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้ว เราต้องคำนวณดูนะคะ ว่าเราจะเอารอบอกเท่าไหร่ ถักเสื้อต่อดอกนี่ต้องต่อให้รอบตัวใต้รักแร้ ใต้รักแร้รอบตัวตรงที่รอบอกเรานะคะ ถ้า รอบอกเราอยู่ที่ สี่สิบหรือ สามแปด สามเก้า สามเก้า สี่สิบ คนถักจะถักอยู่ที่ ของคนถักนะ รอบอก สาม รอบอกยี่เอ่ยสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบนะคะ ของคนถักจะอยู่ที่ประมาณนี้ คนถักจะถักอยู่ที่หกดอกนะคะ หกดอกคือด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ยไม่ใช่ ถักอยู่ที่เจ็ดดอก เราจะทำสิบสี่ดอก เราจะวัดได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม เราจะวัดได้อย่างนี้นะคะ จะได้อยู่ที่สิบเก้า เราก็ต้อง พับมาอย่างนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจเราต้องไม่อยาก บวกลบคูณหารเราต้องทำอย่างนี้ค่ะ คนถักจะอยู่ที่รอบอกสามสิบแปด เวลารีดก็จะสามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนี้นะคะ คนถักจะทำอยู่ที่สิบสี่ดอกค่ะ รอบตัวนะคะ รอบตัวสิบสี่ดอกประมาณนี้นะคะจะได้ใส่สบายไม่ต้องทำให้เขารัดมาก ถ้าใครชอบทำให้เขารัด ก็จะทำอยู่ที่สิบสองดอกนะคะ เราต้องทำให้เขาเป็นคู่นะอย่าทำชีกนะ อย่าทำสิบห้า สิบเจ็ด ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คนถักก็ไม่เคยทำไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแบบนั้น คนถักเคยแต่ทำเป็นคู่นะคะ เราต้องทำสิบสองดอก สิบสี่ดอก สิบหกดอก สิบแปดดอกเราต้องทำแบบนี้นะคะค่ะทำให้เขาเป็นคู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวคนถักจะมา ต่อดอกนี้ให้ดูนะคะ ประมาณนี้จ้า